โอ้โห นี่เดี๋ยวแม่บัลลังก์มาเอาบัลลังก์พี่แทน ตกเก่งไม่กลัว ชิงนะวันนี้มาอยู่บ่อวันว่างๆนะครับ มาตกบ่อ5นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่บ่อที่ผมโพสต์ไปคลิปก่อนหน้านี้ว่ามีเหยื่อผีกระซิบมาขายที่นี่ครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับผีกระซิบมาขายที่นี่นะ นี่มาจับจ่ายนะครับเข้ามาในร้านครับบอกพี่บอลว่ามาซื้อเหยื่อนะครับ นี่มาหยิบได้เลยครับถุงเท่าไหร่ไม่รู้คุยกับพี่บอลเอานะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีคลิปมีปลากี่ตัวครับไปดูกันเลย ระบบเปอร์เซ็นต์ระบบอะไรมันทำได้หมดอะเขียนหลังบ้าน
เมื่อกี้ไปลืมเอากระชัง
อ่ะ
กระชังไม่มีกระชังขาดไปแล้ว
ของผมบ่วงมันไอ้นี่ห่วงมันไอ้สลิงมันขาดก็เลยแบบไอ้นี่ใหม่
เจอไป7-8 ตัวเจอไป10 ตัววันนั้นไงขาดเลย
<laughs> ถามว่ากินดีไหมกินดีนะ
ยิ่งดีอยู่นะแต่ว่า
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น เสาไม่เอา
นะนั้นต้นนั้นไผ่นะ <laughs> โอ้ เข้าใจครับ <laughs> ไอ้คำว่าชิง6 ปอนด์เนี่ย
วันนี้สายเล็กมาก
ก็เล็กครับเล็กมากเลย
แต่ดึงปลาได้เมื่อกี้ก็สุดยอดแล้วไอ้นี่เป็นไอ้นะเป็นสปรินท์มันดึงง่ายอยู่แล้วถ้าเป็นไอ้นี่มันดึงไม่เข้านะหักไอ้มีขาดเลย
โอ้แต่ก่อนตกสวายสมัยก่อนอ่ะไปนั่งดูพวกพี่ทัพอะไรเงี้ยแล้วเขามาเล่าเรื่องสมัยก่อนอ่ะก็บอกสมัยก่อนตกสวายเขาใช้แค่10 ปอนด์เอง
เป็นเล็กไปนิดนึง
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้เหรอ15แล้ว เรามา15เรามา20กันละ
สาวน้อย อร่อยไหม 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 โอ้ ย ปล่อยตัว ตอนนี้ตกปลา
ด้วยคำว่าผมกับแฟนมาอายุเท่ากันนี่แหละมันเลยแบบ
เท่าไหร่
ผม22ปีนี้ครับ แฟนก็22ปีนี้ แฟน22เดือนสิงหา ผมเดือนเนี่ยมีนาเดือนหน้าเนี่ย22
ครึ่งชีวิตอะ
ใช่ครับ
จะ50 ไปตกปลาที่ไหนมันก็สั่งตกปลาเกตตกอะไรมาตกนี่ โอเค ได้ตัว ปลาเกตนี่ไม่กินเลย นะเขาบอกว่ามันน้ำมันตื้นมาก แต่เป็นใส่ นอนให้ปลากินดึงล้างขึ้น
อืม
โอ้ยดึงเปี้ยเปี้ยเปี้ย บางทีดึงจนคันหักอ่ะ โอ้มันมีน้ำไม่นี่เลย
อย่างว่าไอ้กอผักบุ้งมันหายไปแล้ว ปลามันไม่มีที่
กินเบามาก
มันบางทีมันไม่ใช่กินหรอกครับมัน หางปัดไปปัดมาอยู่แถวเนี้ย
สั่งข้าวอะไรหิวข้าวมาก
ผมมาผมไม่เคยยืดสวิงเลยมาผมก็ตกสวิงอยู่ระยะเดียว
เอาข้อเดียว
ผมไม่ยืดเลยเนี่ย เพราะว่าผมตักอยู่แค่เนี้ย เอาสปริงแขนดึงเอา <laughs> ขาด <laughs>
แต่ละเม็ดก็ ตรงนี้ถ้าต้นไม้สูงขึ้นระดับเดียวกัน
เออเรียบร้อยเย็นเจี๊ยบ
นั่งสบาย
น็อก ไม่เข้าปากก็ลงคอเลย แต่ไซส์ก็โอเคอยู่นะ
ไซส์ใหญ่อยู่
อ้าว no save ครับ เกี่ยวคาง <laughs> โอ้ขี้แตกเลย วัดปลาขี้แตกเลย พี่บอลก็นั่งสงบนิ่งเลย ถ้าซื้อกระติกมารถเก่งสบายนะ กระติกบ้านเรา
ท้ายบ่อบรรยากาศดีมาก
นี่ไง พูดบ่นเมื่อกี้
บ่อนี้บรรยากาศลมเย็นเย็น หน้าบ่อร้อน
เริ่มร้อน
เย็นเย็นแล้วก็เงียบเงียบ
เข้าไป
เขาแหมประชด
เข้าเลยอ่ะนี่ครับ
เข้าอยู่
พี่ผมลืมคลิก ไข่ดาวไปด้วยเห็นแม่บอก
น้ำแก้ว
เออหรือก็น้ำแก้วนึงใช่ไหม เป็น470ครับ ไปแค่นี้ เป็นไงได้ตัวยังไง
เราได้อยู่มันมีอาการอยู่แต่ว่านี่
อ่ะ ถ้าบ่อสามมากินดี
เดี๋ยวข้างหน้า
ใช่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวที่นี่ปลามันออกไปเยอะ เดี๋ยวที่หน้าลงปลา
บอกพี่อย่างดีโอ้ยเดี๋ยวจะมาฝึกตกลอยไม่แดก
370
ไม่มีป่วนสักตัวเลย
เอาปลาลงหน้าดินพอดี
สงสัยต้องไปฝึกบ่อสามถ้าตกลอยเล่นกับไอ้ส้ง
บ่อสามมันกินดีครับ
ไอ้ส้งเหลือไม่มีใครออกเนาะบ่อสาม
ใช่ใช่ บ่อสามก็ตกได้พี่ อารมณ์ปลานิลไว้
บ่อสามพี่หลังจะไม่ถ้ามาบ่อพี่จะไม่บัลลังก์มาเอาบัลลังก์พี่แทน คอครับ เอ้ยขอบปากเว้ย ขอบปากแล้วเว้ย เอาแล้ว ชนดังปุ้ง <laughs> เสียงชนอย่างชัดเจนฮะ
ป่าเลยนะ รถปุ๊บมุดเหลือมุดอย่างเดียว
ไอ้ปนินล่ะครับแต่ถ้าโดนอันนั้นก็ไม่เหลือครับ ถ้าโดนไอ้สิ่งที่อยู่ใต้นั้นก็ไม่เหลือดังปุ้งขนาดนั้นนะ
อะไร
ปลามันลากเข้าตอยนี่พอดีขาดครับ
ไม่ ก็สั่งมาเลย บอกป้า
<coughs>
ย้ายของ
ย้ายของย้ายของ
ย้ายอะไรไม่
ชิงหลิวมันชิงหลิวตกแบบย้ายบ้านครับ หน้าดินก็ไม่ต่างสวายก็ไม่ต่างกัน <laughs> ถ้า
ไม่ต่างกันเลย
มันแค่เบ็ดคันเดียว
โอ้ผมสองแล้ว <laughs> ผมสองแล้ว
พวกเรานี่มันแบกแล้วแบก
<laughs> ผมทั้งกล่องอุปกรณ์ทั้งอะไรถ้าสวายก็ยิงแล้วเลยครับ
สปินมันไปอันเดียว
ใช่
สปิวมันไปลาววางคานกับคานแค่นั้น ถังเหยื่อเดี๋ยวไปเอาที่บ่อก็ได้ นอกนั้น
ของเรานี่โอ้โหเหมือนอะไรไม่รู้
เหมือนอย่าพูดอย่างนั้นเงี้ยเหมือนบ้าห่อฟางครับ <laughs> โอ้แบกที คิดแล้วคิดอีกยังไงก็ไม่รู้
เรามาสองรอบ คนอื่นเขารอบเดียวเราสองรอบ
เดินจนคนมองอ่ะบางทีอ่ะเดิน3 รอบอ่ะ โอ้ นั่งใคร
ในใจก็คงถามเหนื่อยไหม <laughs> เรียบร้อยฮะ <laughs> มันก็ต้องขยับไปนู่นนะ
ตรงนี้ยังว่างอยู่นะตรงนี้ยังว่างอยู่
ร้อนกว่าเดิม
ผมลืมมองตรงข้างๆขยับอีก นี่นะก็ดึงเชือกไว้เลย ดึงเชือกไปแล้วนะก็นั่งเวลาปลากินนะก็ดึงแล้วก็สับเอา <laughs> วิธีตกปลาแบบใหม่
เอาถ่าย
แต่ทันมันไม่ทันมันลุ้นเอาอีกทีหนึ่ง
มัน ไอ้ต้นนี้ใบมันร่วง
ต้นคูณมั้งครับไม่ใช่นี่ ใบไม่ใช่
เฮ้ยมีสะเดาด้วย
มีทุกอย่างครับที่นี่ ถ้าพี่สอนวิชาหนึ่งอีหนูจะเอาไหม ถอดทุ่นออก ลองถอดทุ่นออกดูก็ได้ครับให้น้องถอดทุ่นออกดูก็ได้ปลามันลงไปกินหน้าดินปลาไม่ค่อยกินลอย
สปินส่วนใหญ่กินหน้าดิน
ตอนนี้ชิงหลิวก็ลงหน้าดินพี่ว่าลอยมันไม่กวนเลย บางทีบางอย่างมันเสร็จ สังเกตจากการชิงหลิวได้หมดเลยชิงหลิวสปิวเนี่ย
ร้อน
<laughs> เอาไงนะย้ายกลับมาไหม
อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ปัด
หาเหลี่ยมเลยนี่ต้นไม้มี
โอ้โห
ลองโดนไปหัว
ไปอีกอันหนึ่ง
หายแก้
<laughs> ไม่สู้กระตอแล้ว <laughs>
ต่อมีต่ออยู่มั้ง
ไอ้นี่ครับกังหันนี่ไง มา รอบนี้สมาธิละ
ตบหน่อยมันก็ไปทางนู้นแหละ ไม่เห็นมันส่งของที สั่งบลูทูธไป2 อัน อันละ50 กว่าบาทมั้งส่งฟรี เอาปะ
นี่ครับ
แกเบื่อ
โอ้นะของน้าต้องเรียกแก้ย้าย <laughs> เบื่อไม่เบื่อหรอกตัวเนี้ย <laughs> นั่งย้ายนี่แหละ
ได้เลย
เพื่อไม่ให้โดนนะ ตัวเล็กไปหน่อย
เล็กอ่ะ
เล็กครับ
ส่งฟรี มีอยู่นะ มันไม่ใครโดนมันหรอก
ก็วันนั้นพี่บอลเขาจ้างให้คนมาตกเอาย้ายไปบ่อหนึ่ง
เอาไปเลย
ใช่ ที่พี่บอลเลี้ยงไว้อ่ะตัวเก่าๆ เอาออกไปไว้บ่อหนึ่งไงย้ายไป อยากโดนอยู่เหมือนกันแต่คันไม่พร้อม
เฮ้ย จะละเม็ดไปไหนหมดมัน
มันก็อยู่กลางๆครับมันไม่ได้ออกขอบ
ปกติลงอย่างนั้นนะโดนหมดแล้วนะ
โดนหมดแล้ว
ไม่กล้าไปลงตรงนั้นนะ หัว
โอ้ผมเจอน้าน้าก็นั่งตรงนั้นน่ะ
เรียบร้อย
<laughs> โป๊ะ
แม่งแล้วก็ เอามาตกเรื่อยๆนี่ตกได้ด้วยนะ
ได้ครับมัน action มันไม่เสีย action คันมันไม่ได้เสีย ขอบปากสวยๆหน่อย
คนมาเยอะวะเที่ยงเที่ยง
คนเริ่มตื่น
ไม่ช่วงเช้ามาไม่ได้หรอควัน
เมื่อเช้าหมอกครับไม่ใช่ควัน ทางน้ำควันเหรอ
หมอกไอ้ควันเลยแต่เหม็นกลิ่นเขาเรียกเหม็นนะ
บ้านผม เป็นหมอกไอเย็นๆแต่ก็ต้องใส่แมสดีๆว่ามันปนกันมา ตอนนี้ตกระยะ36แล้วนะ ตอนเช้า ก่อนหน้านี้ตก27แล้วมันก็ขยับไม่กิน
เหมือนบ่อไอ้ ยาโยง เขากำหนดเลยเขียนป้ายติดเลยสปิน
อืม
ตีได้ไม่เกินครึ่งบ่อ
อืม
ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ย กินข้าวกันไม่ได้
ไม่สนครับกินไม่กินอยู่ที่ฝีมือแล้ว
แต่ เขาน่าจะเขียนป้ายติดไว้ ไอ้วันที่วันไม่เขียนป้ายปิดไว้
มันถ้าปิดกั้นมากๆมันก็ไม่ค่อยมีคนอยากเข้าครับด้วยความว่าบ่อมันเล็กด้วย
แต่วันนี้เขาสมควรน่าจะทำ เพราะว่าอย่างนี้ ไม่งั้นก็ตกกวนกันไงเขาเรียกว่ากวนกันเดี๋ยวทะเลาะกัน
คนก็คนเถอะผมกินไม่กินไม่รู้อะ เดี๋ยวผมไม่ใช่ขี้ๆนะ
ไปไม่ออก
โอ้โทษนะ
หลุดเลยหลุดเลย
ที่ผมเคยมาสอนอยู่เนี่ย ใช่ไหมนั่งประกบผมอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
อืม
แล้วจะมีเด็ก2คนนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ก็มาคู่เนี้ย มาสองคน
แล้วผมมานั่งสอนอยู่ตรงเนี้ยวันนั้นอะ สอนไปมันต้องฝึกครับพวกนี้
เอาดูใส่ทุก เบียร์ไอสิ่งมีสิ่งดับย้อมทุกหน่อยย้อมใจให้ โอ้ฝั่งนี้น้ำลึกนี่หว่า
ตกเก่งไม่กลัว แจ๋ว
ขาด
แน่นอนครับ
หมดแล้วมั้ง
เหลืออีก2ชุดครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นระยะใหม่ นี่4 โมงแล้วผมจะเก็บของแล้วไง ขออีกไม้หนึ่งเดี๋ยวเขากลับแล้ว เราต้องไปถ่ายเก็บที่บ่อหน้าบ่อ ปัญหาคือแบบ ทุกอย่างหนักลอกหนัก ด้ามโฟม ไม่เจอ น้องบอกคันแพงกูคิดแล้วคันกูถูกแล้ววะเนี่ย <laughs> ว่าที่ผมถืออยู่ในมือมันไม่ใช่แบบสปิวผมอะ รวมคันรวมลอกอะ ประมาณร่วม 2,000 ได้มั้ง
การแพงของเราเขาก็400-500ก็แพงแล้ว ของเรา300ยังว่าเราแพงแพงไง
ผมพอเข้าใจ อยู่ ว่ายุคสมัยนั้นพวกเราก็จะบ่นอย่างนั้นว่าแพงเหมือนกัน
ใช่100-200ก็แพงแล้ว
ใช่สมัยนั้นมันไม่มีเงินนะเนาะ
ใช่
เราไม่ได้ทำงานเหมือนสมัยนี้ แต่ถามว่า
ถ้าเรามีเงินสักแสนสองแสนนะพันสองพันนี่บอกจิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ แต่ถ้าโดนตูมใหญ่ๆก็จุกเหมือนกันนะ
ถูกอยู่ ที่หายแล้ว
ต้องถามคนนี้โดนตูมใหญ่ๆก็จุกเหมือนกันนะ เงิน200,000โดนคันสอง โดนคัน5-6 พันนี่ก็จุกเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่แค่คันด้วยสิแบงค์เปล่า
ได้แล้วได้แล้วนู่นอยู่ท้ายบ่อเลย
<laughs> เนี่ยปลายคันมันก็อยู่แค่ตรงเนี้ย
อยู่ท้ายบ่อด้วย
นะพี่ดึงอีกฝั่งหนึ่งพี่เอาคันขึ้นมาก่อน เนี่ยเห็นไหมอยู่แค่เนี้ย
แปลว่าปลาเข้าฝั่ง ติดด้วย
สวาย เผลอๆสวาย ยี่ ค่อยๆเล่นอยากเห็นตัว
ติดด้วย
ติดอยู่ เก้ที่มันตึกสายหัวงงๆอ่ะ เปิดเบรกค่อยๆเล่น อีกตัว นะทีเดียวน็อก ไปแล้ว
รับ
หลับแล้วหลับสบายเลย ไอ้เปล่าเม็ดเปล่า เม็ด ไหนบอกเราบอกมาเอาปลานิลไง
ท่องไม่ได้ใจมันไม่ใช่ประเด็นเนี่ย
<laughs> ของผมอ้าปากหวอเลยนะช็อกไปแล้วนี่นะ มันช็อกไปแล้วดู
ค้าง
ค้างเหวอ
ตัวเล็ก